ถ้าคุณคิดว่าเอกสารธรรมดาเป็นเพียงกระดาษหนึ่งแผ่นคุณกำลังเข้าใจผิดอย่างสิ้นเชิง เพราะเอกสารที่ผู้เชี่ยวชาญอเมริกันวางไว้กลางเวทีในวันนั้น ได้เผยความลับบางอย่างที่คนไทยไม่เคยคิดมาก่อนว่าอาจเกี่ยวพันกับชีวิตของพวกเราโดยตรง คำถามของเขาเพียงประโยคเดียว ได้ทำให้ทั้งห้องประชุมเงียบแบบจับใจ และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น ไม่มีใครเตรียมใจรับได้เลย คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ว่าความจริงนั้นคืออะไร A US expert placed a document in the middle of the stage and asked, "Have you ever seen a Thai P?" ผู้ชมทั้งห้องเงียบลงทันที ลมหายใจเหมือนหยุดนิ่งอยู่กลางอากาศ แสงไฟสีขาวบนเวทีสว่างจ้า แต่ตรงกลางเวทีกลับดูมืดลงอย่างประหลาด ผู้เชี่ยวชาญชาวอเมริกันก้มลงแตะแฟ้มเอกสาร ปลายนิ้วของเขาสั่นเล็กน้อยราวกับสัมผัสบางสิ่งที่ไม่น่าจับต้อง เสียงกระดาษเสียดสีกันเบาๆ ดังชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเรื่องปกติ ผู้ชมบางคนขยับตัว รู้สึกเหมือนความเย็นแล่นมาจากพื้นเวทีขึ้นถึงต้นคอ ชายคนนั้นเงยหน้ามองผู้คน สายตาของเขาจริงจังจนบรรยากาศทั้งห้องหนักอึ้ง เขาค่อยๆเปิดแฟ้ม แสงสีแดงแปลกประหลาดสะท้อนออกจากหน้าเอกสาร ราวกับเอกสารนี้ไม่ควรปรากฏในที่สาธารณะ กลิ่นกระดาษเก่าโชยออกมา แต่แปลกที่มันไม่เหมือนกลิ่นกระดาษธรรมดา คล้ายกลิ่นอับของสถานที่ที่ถูกปิดทึบมานานหลายสิบปี เสียงผู้ชมคนหนึ่งกลืนน้ำลาย ดังขึ้นอย่างไม่ตั้งใจ ผู้เชี่ยวชาญเอ่ยประโยคที่ค้างคา Have you ever seen a Thai person? ทั้งห้องเหมือนถูกบีบจนแน่น ไม่มีใครแม้แต่จะกระพริบตา เขาหยุด มองเอกสารในมือราวกับกำลังชั่งใจ ว่าจะเปิดเผยบางสิ่งที่ไม่ควรถูกเปิดเผย ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งห้อง ก่อนเสียงหนึ่งจะดังมาจากด้านหลัง เสียงที่ทำให้ทุกคนขนลุกพร้อมกัน เสียงนั้นเบา สั่น แต่ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นภาพหลอนของใคร และทุกสายตาหันไปมองทันที เสียงนั้นเหมือนหลุดออกมาจากร่างของคนที่พยายามห้ามไม่ให้ตัวเองพูด แต่ก็หยุดมันไม่ได้ อย่าเปิดมัน เพียงสามคำ แต่ทุกคนในห้องรู้สึกเหมือนกำแพงเย็นเฉียบพุ่งขึ้นมาจากพื้น ล้อมรอบตัวเองอย่างกระทันหัน ผู้เชี่ยวชาญชาวอเมริกันชะงัก มือที่จับแฟ้มสั่นแรงขึ้น เหมือนเขาเองก็กลัวบางอย่างในนั้นเช่นกัน เขาหันไปมองต้นเสียง แต่แสงทำให้มองเห็นเพียงเงาของผู้หญิงร่างผอม ยืนกับขอบเก้าอี้ เหมือนแทบทรงตัวไม่อยู่ ผู้ชมบางคนเริ่มพึมพำ น้ำเสียงสับสนปนหวาดหวั่น บรรยากาศทั้งห้องเหมือนค่อยๆบิดงอ ราวกับอากาศเองก็ไม่อยากให้เอกสารนี้ถูกเปิด ผู้เชี่ยวชาญสูดหายใจลึก เหมือนพยายามตัดสินใจครั้งสุดท้าย ก่อนที่ปลายนิ้วของเขาจะเลื่อนไปจับมุมเอกสารอีกครั้ง ทันทีที่ปลายกระดาษถูกยกขึ้น ไฟบนเวทีสั่นกระพริบ เสียงถึงหึงแปลกประหลาดดังขึ้นจากลำโพง ทั้งที่ไม่มีใครแตะต้องเครื่องเสียงแม้แต่คนเดียว ผู้หญิงร่างผอมโผล่เข้าข้างหน้า ยื่นมือออกมาราวกับจะคว้าจากระยะไกล ใบหน้าซีดเผือดของเธอเต็มไปด้วยความกลัวแท้จริง ท่านไม่รู้ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง เสียงของเธอสั่น เหมือนทุกคำทำให้ร่างกายอ่อนแรงลง ผู้เชี่ยวชาญรีบปิดแฟ้ม แต่ไม่ทัน เพราะมุมหนึ่งของเอกสารได้เปิดเผยออกมาชั่ววินาที ภาพบางอย่างปรากฏให้เห็น เลือนราง แต่ชัดเจนพอให้ผู้ที่นั่งใกล้เวทีตัวแข็งค้าง มันเป็นภาพหน้าคน หน้าแบบไทย แต่มีบางอย่างผิดรูป เหมือนไม่ใช่มนุษย์เต็มร้อย เสียงสูดหายใจด้วยความตกใจดังขึ้นรอบห้อง บางคนยกมือปิดปาก บางคนลุกจากที่นั่งโดยไม่รู้ตัว แต่ก่อนใครจะทันพูดอะไร ประตูด้านหลังของห้องประชุมก็ปิดดังปัง เหมือนมีแรงจากด้านนอกผลักมันให้ปิดเอง ผู้หญิงคนนั้นทรุดตัวลงกับพื้น มือกุมหน้าอก เหมือนหัวใจถูกบีบแน่นจากบางสิ่งที่ไม่มีตัวตน ผู้เชี่ยวชาญหันกลับไปที่เอกสาร เห็นแค่แสงสีแดงสลัวๆรั่วออกมาจากขอบแฟ้ม เหมือนมันกำลังเต้น เหมือนหัวใจของบางสิ่งที่ยังไม่ตาย และในขณะเดียวกัน เสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้นทั่วห้อง ไม่รู้ว่ามาจากใคร ไม่รู้ว่ามาจากไหน เสียงกระซิบที่พูดซ้ำประโยคเดียว ช้า ชัด และเย็นเยือกจนน้ำในเส้นเลือดแทบหยุดไหล พวกเขาเคยเห็นคนไทยแบบนั้นแล้ว เสียงกระซิบยังคงดังวนไปทั่วห้อง เหมือนลอยผ่านอากาศ เหมือนเล็ดลอดมาจากกำแพง เหมือนมีใครหลายคนยืนอยู่ในที่ที่ไม่มีตัวตน ผู้ชมเริ่มมองหน้าใครต่อใคร แต่ไม่มีใครกล้าออกเสียง ทุกคนรับรู้ความเย็นที่ไหลขึ้นจากพื้น เหมือนมีน้ำแข็งบางชนิดกำลังคืบคลานใต้ฝ่าเท้า ผู้เชี่ยวชาญยืนนิ่ง ดวงตาเบิกกว้าง เขาไม่พูดแม้แต่คำเดียว เพราะเขาเองก็เริ่มได้ยินเสียงกระซิบนั้น ดังใกล้หูเกินไป เหมือนมีบางสิ่งยืนอยู่ข้างเขา ทั้งที่ข้างกายว่างเปล่า ผู้หญิงร่างผอมค่อยๆเงยหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะความกลัวจนตัวสั่น เธอล้วงมือเข้าไปในเสื้อคล้ายตามสัญชาตญาณ หยิบผ้าผืนเล็กเก่าๆออกมา บนผ้ามีสัญลักษณ์โบราณของไทย ลายเส้นซับซ้อนเหมือนยันต์ที่ถูกเขียนด้วยมือสั่นๆ ทันทีที่ผ้าผืนนั้นถูกยกขึ้น เสียงกระซิบในห้องก็สะดุด เหมือนถูกบังคับให้หยุด ก่อนจะหายไปชั่ววินาที ผู้ชมหลายคนผงะ เพราะรู้สึกเหมือนอากาศหนักขึ้น หนาขึ้น เหมือนมีผืนผ้าบางใสคลุมทั้งห้องไว้ ผู้หญิงกระชากลมหายใจ ราวกับไม่มีเวลาแม้แต่จะพูดช้าๆ เอกสารนั้น มันไม่ใช่ของสหรัฐ มันเป็นของไทย แต่ไทยไม่เคยอยากให้ถูกเปิดอีกเลย เสียงเธอแผ่วลง เหมือนแรงในร่างกายกำลังถูกดึงออกไปทีละนิด ผู้เชี่ยวชาญมองแฟ้มในมือ สายตาเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความมั่นใจแบบผู้เชี่ยวชาญอีกต่อไป แต่เป็นความหวาดกลัวลึกซึ้ง เหมือนเขารู้ว่าสิ่งที่คิดว่าเข้าใจ ไม่ใช่สิ่งที่เขาควรเข้าไปแตะต้องตั้งแต่ต้น เขายกแฟ้มขึ้นเล็กน้อย แต่ทันทีที่ขอบกระดาษขยับ อากาศก็สั่นเหมือนใครตีระฆังขนาดใหญ่ในห้อง ผู้ชมหลายคนเอามืออุดหู แม้เสียงจะไม่ได้ดัง แต่ความสั่นสะเทือนแทรกเข้าไปในกระดูก เหมือนเสียงไม่ได้ส่งผ่านอากาศ แต่ส่งผ่านร่างกายโดยตรง แสงบนเวทีเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม เหมือนสีเลือดจางๆ ก่อนจะเข้มขึ้นเรื่อยๆ ผู้เชี่ยวชาญพยายามจะวางแฟ้มลง แต่ทำไม่ได้ มือเขาเหมือนถูกตรึงไว้กับเอกสาร นิ้วเริ่มบิดงออย่างผิดรูป เหมือนมีแรงบางอย่างดึงกระดูกจากด้านใน เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ดังขึ้น ใกล้ขึ้น ชัดเจนขึ้น ผู้หญิงร่างผอมตะโกน เสียงแตกพร่า เหมือนพูดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนหมดแรง ถ้าท่านเปิดหมดทั้งแผ่น คนไทยแบบนั้น จะไม่ใช่แค่ภาพในเอกสารอีกต่อไป เธอพูดไม่ทันจบ แสงสีแดงจากแฟ้มก็พุ่งออกมาจนทั้งห้องมองไม่เห็นอะไร เหมือนม่านแสงถูกดึงลงมาบังทุกอย่าง และท่ามกลางแสงนั้น เสียงอะไรบางอย่างเริ่มดังขึ้นช้าๆ ไม่ใช่เสียงกระซิบ ไม่ใช่เสียงคน แต่เป็นเสียงหายใจของบางสิ่ง ที่ไม่เคยมีใครอยากได้ยินใกล้ตัวมาก่อน เสียงหายใจนั้นหนัก ลึก เหมือนลมหายใจของสิ่งมีชีวิตที่มีทรวงอกใหญ่เกินมนุษย์ ทุกจังหวะหายใจทำให้อากาศสั่น เหมือนแรงสั่นสะเทือนเดินผ่านกระดูกสันหลังของทุกคนในห้อง แสงสีแดงยังคงปกคลุมทั่วพื้นที่ ไม่มีใครเห็นอะไรชัด ทุกอย่างเป็นเพียงเงาเลือนรางคล้ายเงาที่ดิ้นไหวอยู่ในหมอก ผู้ชมหลายคนเริ่มสำลัก ไม่รู้ว่าเพราะความกลัวหรือเพราะอากาศแปลกประหลาดที่หนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นบางอย่างผสมอยู่ในอากาศ กลิ่นเหมือนดินเปียก ผสมกับกลิ่นเลือดจางๆ กลิ่นแบบที่คนไทยเก่าๆเคยเชื่อว่าเป็นกลิ่นของบางสิ่งที่ไม่ควรมีตัวตนบนโลกมนุษย์ ผู้เชี่ยวชาญยืนค้างอยู่กลางเวที เหมือนถูกตรึงด้วยแรงที่มองไม่เห็น ตาของเขาเบิกกว้าง ค้างนิ่ง มองไปที่แฟ้มในมือ ราวกับกำลังเห็นบางอย่างที่คนทั่วไปไม่ควรเห็นแม้เพียงเสี้ยววินาที มือของเขายังคงจับแฟ้มแน่น แต่แฟ้มไม่ได้อยู่นิ่ง มันเต้นเบาๆ เหมือนหัวใจของสิ่งมีชีวิตกำลังกระทบฝ่ามือของเขาจากด้านใน ผู้หญิงร่างผอมที่นั่งทรุดอยู่บนพื้นเงยหน้าขึ้น เธอทำท่าจะเอื้อมมือไปหาแฟ้ม แต่ยกแขนไม่ไหว แรงในร่างเหมือนถูกดูดออกไปเพื่อเลี้ยงบางสิ่งที่อยู่ในแสงแดงนั้น เธอเอ่ยด้วยเสียงที่แทบไม่เหลือพลัง มันจืดแล้ว ทันทีที่ประโยคนั้นหลุดออกมา เงาดำมาก็เคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังผู้เชี่ยวชาญ ไม่ใช่เงาของมนุษย์ ไม่ใช่เงาของสัตว์ แต่เป็นเงาที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ไทย เพียงแต่คอยาวผิดสัดส่วน แขนยาวจนถึงพื้น ใบหน้าไร้ดวงตา มีเพียงรอยแหว่งลึกตรงกลางใบหน้าราวกับช่องว่างที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เสียงหายใจหนักๆมาจากมัน ไม่ใช่จากใครในห้อง ผู้ชมหลายคนเริ่มร้อง แต่เสียงร้องถูกตัดหายไปกลางทาง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นปิดปากพวกเขา เสียงเหลือเพียงลมหายใจสั่นๆ ที่ดังอยู่ในลำคอ แสงแดงค่อยๆลดลง จนทุกคนเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นทีละนิด เพียงพอให้มองเห็นเงาดำตัวนั้นชัดขึ้น มันก้มหน้าลงมาเล็กน้อย เหมือนกำลังมองดูผู้เชี่ยวชาญที่ยืนสั่นอยู่ มือยาวผิดธรรมชาติของมันยกขึ้น ปลายนิ้วยาวเรียวแตะลงบนไหล่ของชายคนนั้นเบาๆ สัมผัสนั้นทำให้ชายผู้เชี่ยวชาญกระตุก เหมือนกระแสไฟฟ้าผ่านตัว ผู้หญิงร่างผอมพยายามจะลุกขึ้น ร้องออกมาทั้งที่เสียงแทบขาดหาย อย่ามองหน้าเขา คำเตือนนั้นทำให้ผู้ชมหลายคนรีบเบือนสายตาออก แต่บางคนช้าไป พวกเขามองขึ้นก่อนทันคิด และทันทีที่ดวงตาของพวกเขาประสานกับใบหน้าที่ไร้ดวงตานั้น เสียงร้องที่ไม่ได้ปล่อยออกมาก็ดังอยู่ในลำคอ เหมือนมีบางสิ่งบีบเส้นเสียงเอาไว้ ผู้เชี่ยวชาญพยายามจะหลุดจากการควบคุม แต่ขาของเขาเริ่มโค้งงอ มือที่จับแฟ้มแน่นเหมือนถูกผนึก เอกสารในมือสั่นแรงขึ้น และเงาดำก็โน้มหน้าลงมาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ เสียงหายใจของมันดังข้างหูเขา ลึก เย็น เหมือนลมหายใจที่พัดออกมาจากหลุมศพที่ไม่เคยถูกเปิด และในขณะนั้นเอง เงาดำเอียงศีรษะเล็กน้อย เหมือนกำลังเพ่งมองใบหน้าของผู้เชี่ยวชาญอย่างพิจารณา ก่อนจะค่อยๆอ้าปาก ช่องว่างตรงกลางใบหน้าขยับ เผยให้เห็นเงาอีกชั้นหนึ่งที่กำลังกระเพื่อมอยู่ด้านใน ช่องว่างนั้นขยับเหมือนปาก แต่ลึกเกินกว่าจะเป็นปากของสิ่งมีชีวิตใดบนโลก มันเหมือนช่องเปิดของอุโมงค์มืด ที่ภายในเต็มไปด้วยเสียงกระซิบหลายร้อยเสียง พูดแผ่วๆซ้อนกัน เหมือนเสียงของคนไทยโบราณจำนวนมาก ที่ถูกดูดเก็บไว้ในที่ที่ไม่ควรถูกเปิดออก ผู้เชี่ยวชาญชาวอเมริกันยืนตัวแข็ง เขารู้สึกแรงดึงมหาศาล แรงที่ไม่ใช่แรงทางกายภาพ แต่เป็นแรงที่เข้ามาในหัว บีบความคิด บิดความทรงจำ เหมือนมีมือมองไม่เห็นพยายามเปิดหัวของเขาออกจากด้านใน เหงื่อไหลท่วมหน้าผาก ลมหายใจของเขาขาดช่วง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะแทงทะลุซี่โครง ทุกจังหวะเหมือนเต้นสวนกับจังหวะของสิ่งที่ยืนอยู่เบื้องหน้า ราวกับหัวใจของเขากำลังถูกบังคับให้ปรับจังหวะให้เข้ากับมัน ผู้หญิงร่างผอมพยายามลุกขึ้นอีกครั้ง มือหนึ่งยันพื้น อีกมือยกผ้ายันขึ้นจนมือสั่น เธอร้องด้วยเสียงแตกพร่า เหมือนใช้แรงทั้งหมดในชีวิตตะโกนประโยคเดียว มันกำลังจะดึงจิตของเขาเข้าไป หยุดมันเดี๋ยวนี้ แต่ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเดินเข้าใกล้ ทุกคนรู้สึกเหมือนเท้าถูกตรึงไว้ เหมือนมีแรงกดจากพื้น หนักขึ้นเรื่อยๆ จนกระดูกข้อเท้าปวดหนึบเหมือนถูกบีบอย่างช้าๆ เงาดำตัวนั้นค่อยๆก้มศีรษะเข้ามาใกล้ผู้เชี่ยวชาญ ใกล้จนปลายจมูกของมันอยู่แค่ไม่กี่เซนติเมตรจากหน้าของเขา แม้ใบหน้าของมันจะไร้ดวงตา แต่ชายคนนั้นรู้สึกได้ชัด ว่ามันกำลังจ้องเขา ลมหายใจของสิ่งนั้นไหลผ่านแก้มของเขา ลมเย็นเฉียบ แต่มีความชื้นปนอยู่ เหมือนลมหายใจของสัตว์ที่เพิ่งคลานออกมาจากโพรงใต้ดินลึกมาก ทันใดนั้น เสียงกระซิบจากช่องว่างบนใบหน้าของมันดังขึ้น ดังกว่าเดิม ชัดกว่าเดิม เหมือนเสียงจำนวนมากกำลังกรอกเข้าหูของเขาโดยตรง พวกเขาเห็นมาแล้ว และตอนนี้ เจ้าก็จะเห็นเช่นกัน ผู้เชี่ยวชาญสะดุ้ง ดวงตาของเขาเบิกกว้างจนเห็นเส้นเลือดชัด เขาพยายามเบือนหน้า แต่ทำไม่ได้ เหมือนกล้ามเนื้อคอถูกบังคับให้ตรึงอยู่กับที่ สิ่งนั้นค่อยๆยกมือที่ยาวผิดสัดส่วนขึ้น ปลายนิ้วดำคล้ำ เรียวยาวเหมือนกิ่งไม้แห้ง มันลากปลายนิ้วผ่านขอบแฟ้มเอกสาร แสงสีแดงพุ่งขึ้นอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เหมือนเอกสารกำลังตอบสนองต่อการสัมผัสของมัน พื้นเวทีเริ่มสั่น แรงสั่นเหมือนมีเครื่องจักรยักษ์อยู่ใต้เท้า ผู้ชมหลายคนเซม บางคนล้มทั้งตัว แต่ไม่มีใครวิ่งออกไป เพราะประตูทุกบานในห้องปิดสนิท เหมือนถูกล็อกจากด้านนอกโดยบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ผู้หญิงร่างผอมร้องอีกครั้ง เสียงแตกจนเจ็บหู อย่าให้มันเปิดเอกสารต่อ มันจะเรียกของที่อยู่ในนั้นออกมา แต่สิ่งมีเงานั้นไม่หยุด มันใช้ปลายนิ้วดันขอบกระดาษ ให้เปิดออกทีละน้อย ทีละเสี้ยว เหมือนกำลังทำบางพิธีโบราณช้าๆ จงใจ และแม่นยำ ผู้เชี่ยวชาญหลุดเสียงร้องออกมาจากคอ เสียงแหบแห้ง ราวกับวิญญาณถูกบีบให้ร้อง ในขณะที่กระดาษเปิดมากขึ้น อากาศในห้องก็เปลี่ยนไปอย่างผิดปกติ อุณหภูมิลดลงรวดเร็ว ไอเย็นลอยขึ้นจากพื้นเวที เหมือนพื้นกำลังแช่อยู่ในน้ำแข็งบางชนิด แล้วเงาของบางสิ่ง ไม่ใช่เงาดำตัวเดิม แต่เงาอีกตัวหนึ่ง เริ่มค่อยๆปรากฏขึ้นบนพื้นเวที จากรอยแยกแสงสีแดงใต้แฟ้มเอกสาร เงาที่โผล่ขึ้นจากรอยแยกนั้นขยายตัวช้าๆ เหมือนเงาของคนที่กำลังลุกจากที่นอน แต่ขยายเร็วเกินกว่าจะเป็นร่างของมนุษย์จริง มันไหลผ่านพื้นเวที เหมือนควันดำที่หนักกว่าควันหนาคน และมีรูปทรงที่เริ่มประกอบร่างเป็นรูปร่างของบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกมนุษย์ ผู้ชมหลายคนผลาตัวนี้ ถอยจนหลังชนผนัง แต่ก็ยังไม่กล้าร้อง ความกลัวปิดลำคอของทุกคนแน่น เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกดปากของพวกเขาไว้ ผู้เชี่ยวชาญรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงจนปวด ในหูของเขามีเสียงก้อง เสียงกระซิบของร้อยเสียง พันเสียง ทุกเสียงพูดประโยคเดียวกัน เสียงของคนไทยหลายยุค หลายสมัย ซ้อนกันเหมือนคาถาเก่าแก่ที่ไม่มีวันจบ อย่าปล่อยให้มันออกมา แต่เอกสารยังค่อยๆเปิด เหมือนถูกดันด้วยแรงที่ไม่ต้องใช้มือ เพียงความตั้งใจของสิ่งที่ก้มหน้าอยู่ตรงหน้าเขา เงาดำตัวแรกที่มีใบหน้าไร้ดวงตาขยับตัว เหมือนกำลังยืนรอ เหมือนสัญชาตญาณบางอย่างของมันรู้ว่าเงาต่อที่กำลังโผล่ขึ้นมาสำคัญยิ่งกว่า เก่าแก่กว่า และอันตรายยิ่งกว่า ไฟในห้องกระพริบรัว แสงสว่างดับติดสลับกัน ทุกครั้งที่ไฟดับ เงาบนพื้นก็ขยายใหญ่ขึ้น เร็วขึ้น เหมือนใช้ความมืดเป็นเชื้อเพลิง ผู้หญิงร่างผอมกัดฟัน ดวงตาแดงก่ำ มือที่ถือผ้ายันสั่นจนแทบหลุด เธอร้องด้วยเสียงหมดแรง มันคือเงาที่ถูกผนึกไว้ตั้งแต่สมัยกรุงเก่า ไม่เคยมีใครเปิดมันออกมาแล้วรอดเลยแม้แต่คนเดียว ผู้เชี่ยวชาญพยายามหันหน้าหนีแต่เขายังถูกบังคับให้มอง ดวงตาของเขาน้ำตาไหล เพราะแรงกดที่เหมือนบีบเนื้อสมองจากด้านใน เงาบนพื้นเริ่มมีลำตัว บาง สูง ไม่เหมือนร่างของมนุษย์ มันเหมือนเสา หรือกระดูกต้นขาของสัตว์ใหญ่โผล่ขึ้นจากพื้นเหมือนถูกดันขึ้นมาจากอีกโลกหนึ่ง พื้นเวทีเริ่มแตกร้าว รอยแตกกระจายเป็นเส้น เหมือนไฟฟ้าแล่นบนพื้นดิน เสียงดังคล้ายกระจกแตกอยู่ใต้พื้นไม้ แต่ไม่มีเศษไม้ลอยขึ้นมาแม้แต่ชิ้นเดียว แสงสีแดงเริ่มไหลออกมาจากรอยแตก เหมือนเลือด แต่เป็นเลือดของสิ่งที่ไม่มีร่างกาย ผู้หญิงร่างผอมกระแทกผ้ายันลงบนพื้น ผ้ายันสว่างขึ้นทันที เหมือนไฟลุกจากตัวหนังสือ และแสงสีทองเล็กๆ ก็เริ่มไหลออกมาจากเส้นยัน กระจายไปบนพื้นรอบตัวเธอ ทันใดนั้น เงาที่กำลังขึ้นรูปบนพื้นหยุดขยับ เหมือนแสงยันทำให้มันชะงักไปเสี้ยววินาที ผู้เชี่ยวชาญเริ่มขยับนิ้วได้ เล็กน้อย แต่เพียงเท่านั้นก็ทำให้เขาได้สติกลับมาเสี้ยวหนึ่ง เขาพยายามดึงมือออกจากแฟ้ม แต่แรงในร่างเหมือนถูกดึงกลับ เหมือนมีมือมองไม่เห็นจับข้อมือของเขาไว้แน่น เงาดำตัวแรกที่ยืนอยู่ข้างเขา ค่อยๆหันหน้ามามองผู้หญิงที่ถือผ้ายัน ชา เย็น เหมือนมันกำลังไม่พอใจ มันเดินเข้าหาเธอ เสียงก้าวเท้าของมันดังตึก ตึก แม้เท้าของมันไม่ย่ำพื้นจริง ผู้หญิงผงะแต่ยังยกผ้ายันขึ้นสูง เสียงเธอสั่น แต่ยังพูดต่อ ข้ารู้ว่าพวกเจ้าเกลียดสิ่งนี้ เพราะมันคือสิ่งเดียวที่หยุดพวกเจ้าได้ เงานั้นหยุด เพียงเสี้ยววินาที ก่อนมันจะค่อยๆก้มตัวลง เหมือนสัตว์ใหญ่ที่กำลังก้าวเตรียมโจมตี ผู้ชมหลายคนร้องลั่น เสียงแตกพร่าเพราะรู้ว่าเธอจะต้านมันไม่ได้นาน พื้นเวทีสั่นแรงขึ้น รอยแตกขยาย แสงสีแดงพุ่งสูงขึ้นเป็นเส้น เหมือนเปลวไฟกลับหัวที่พุ่งจากพื้นสู่เพดาน เสียงกระซิบจากรอยแยกดังขึ้น ตวัดเข้าหูของทุกคน มันกำลังขึ้นมาแล้ว ผู้เชี่ยวชาญตาเบิกกว้าง เพราะเขาเห็นบางสิ่งโผล่ขึ้นจากเงาบนพื้นอย่างช้าๆ เป็นนิ้ว ยาว เรียว โค้งผิดรูป เหมือนกระดูกที่ไม่มีเนื้อ นิ้วนั้นแตะพื้น และพื้นไม้แถวนั้นก็ดำคล้ำ เหมือนถูกเผาโดยเปลวไฟที่ไม่มีสี และสิ่งที่อยู่ในเงาก็เริ่มดันต่อขึ้นมา แสงสีแดงจากรอยแยกพุ่งขึ้นแรงเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะหรี่ลงอย่างรวดเร็ว เหมือนเปลวไฟที่ถูกปิดด้วยมือมหาศาลจากที่มองไม่เห็น นิ้วกระดูกที่กำลังดันพื้นค้างนิ่ง เหมือนหมดแรง หรือถูกดึงกลับไปด้วยบางสิ่งที่ดุดันยิ่งกว่า ผู้หญิงร่างผอมยกผ้ายันขึ้นเหนือหัว แสงสีทองจากผ้ายันสว่างจ้า สว่างจนกลบเงาดำทั้งหมดในห้อง และสว่างพอให้ทุกคนหลับตาโดยไม่ตั้งใจ เหมือนแสงนั้นบังคับให้พวกเขาปิดตา เพื่อไม่ให้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเต็มตา เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากเงาบนพื้น เหมือนเสียงของบางสิ่งที่ไม่อยากถูกดึงกลับ แต่ก็ขัดขืนไม่ได้ เสียงนั้นยาว ต่ำ และสั่นสะเทือนจนฝุ่นบนเพดานร่วงลงมา ผู้เชี่ยวชาญรู้สึกได้ทันที แรงที่จับข้อมือเขาหายไป เหมือนโซ่ที่ถูกตัดในชั่วพริบตาเดียว แฟ้มในมือเขาร่วงลงกับพื้น แสงสีแดงภายในเอกสารดับลง เหลือเพียงหน้ากระดาษเก่าที่ไม่มีแสงใดๆซ่อนอยู่ เงาดำที่ยืนตรงหน้าเขาถอยหลังหลายก้าว เส้นขาของมันสั่น เหมือนถูกบังคับให้ถอย แม้มันจะพยายามยืนหยัดต่อ ผู้หญิงร่างผอมกรีดร้องด้วยแรงสุดท้าย เสียงที่ออกมานั้นเหมือนเสียงของผู้หญิงหลายสิบคนร้องพร้อมกัน ผ้ายันในมือเธอเปล่งแสงแรงที่สุดเท่าที่เคยเปล่ง แสงนั้นปะทะเข้ากับเงาทั้งสอง และพวกมันก็เริ่มสลายตัว เหมือนหมึกดำโดนน้ำจางลง แตกตัว ก่อนจะหายไปกับอากาศ รอยแยกบนพื้นค่อยๆปิดลง เหมือนรอยแผลที่ค่อยๆสมาน เสียงกระซิบเงียบไปทีละชั้น ทีละเสียง จนห้องกลับเข้าสู่ความเงียบสนิท เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ไฟในห้องกลับมาติดตามปกติ ไม่มีสีแดง ไม่มีแสงกระเพื่อม เพียงแสงขาวนิ่งๆเหมือนก่อนเหตุการณ์ทุกอย่างเริ่มต้น ผู้หญิงร่างผอมล้มลงกับพื้น หมดแรงโดยสิ้นเชิง แต่เธอยังยิ้มเล็กน้อย เหมือนโล่งใจที่ภาระหนักในหัวใจเธอสิ้นสุดลง ผู้เชี่ยวชาญทรุดนั่ง หายใจแรง ดวงตายังสั่น แต่เขารู้ว่าเขารอด และสิ่งที่พยายามจะออกมาจากรอยแยก ถูกผลักกลับไปยังที่ที่มันเคยอยู่ ผู้ชมค่อยๆลุกขึ้น บางคนร้องไห้ บางคนจับมือกันแน่น ไม่มีใครกล้าพูดถึงสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น เพราะทุกคนรู้ว่าการพูดชื่อมัน อาจเป็นการเชื้อเชิญ ผู้เชี่ยวชาญมองแฟ้มที่พื้น เขาสะดุ้ง ก่อนเอื้อมมือไปปิดมัน และตั้งใจแน่วแน่เพียงอย่างเดียว เขาจะไม่เปิดมันอีก และจะไม่พูดถึงมันต่อหน้าใคร ผู้หญิงร่างผอมพยักหน้า น้ำเสียงเบาแทบไม่ถึงหู แต่ทุกคนที่ยืนใกล้ได้ยิน บางสิ่งถูกสร้างมาเพื่อถูกปิด ไม่ใช่เพื่อถูกค้นพบ เธอก้มหน้า หลับตา และพูดเบาๆอีกครั้ง เป็นประโยคสุดท้าย ก่อนเหตุการณ์ทั้งหมดจะจบลง และคืนนี้ เราโชคดีที่มันไม่ทันออกมาเต็มตัว ไฟในห้องสว่างนิ่ง เงาทุกอย่างหายไป รอยแตกบนพื้นเรียบสนิท เหมือนไม่เคยเกิดขึ้น แต่ทุกคนรู้ ความจริงไม่จำเป็นต้องทิ้งร่องรอยไว้ให้เห็น บางครั้ง เพียงความเงียบที่ตามมา ก็มากเกินพอที่จะบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องที่ไม่มีใครควรเอ่ยถึงอีกเลย